น้องยกมือซ้ายขึ้น ยกมือขวาขึ้น ไม่ได้เอามือซ้ายลง ยกสองมือ ประกบกันพูดตามพระ ขอส่วนบุญหน่อยค่ะ เอายกมาไว้มา พวกเรามาลงทะเบียนเขามีดอกรัก พยาบาลกรุงเทพแต่ถ้าใครหมอก็เอาไม่ไหว ท่านนายกบอกมีโปรโมชั่นอาตมารอรับกลับวัดฟรี เป็นวันที่เรา คือ คืนวันที่ 13 ดวงอาทิตย์ ย้ายจากในวัน อายุเอาไว้สูงๆหน่อย อายมทำตามพระพร้อมกันอ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกินค้างไว้ อ่อนน้อมโยมเก่งไหม เก่งช่างโยมเก่งไหม เก่งหมอโยมเก่งไหม แต่ถ้าโยมไม่เป็นสะใภ้จะเป็นเมียได้ยังไง โยมก็โกหกพระตาเสีย เหมือนบาปตามพระ ไปนอนวัดจันทร์3 คืนฟรี ยายบอกเป็นไฟถูกต้องโยมอ้าว ข้อที่สองจากหญ้ามาเป็นไผ่ไหนใครอยู่กับคนที่วัยทำงานโยมยกมือ ใครลูกหลานเลี้ยงยกมือ ลูกหลานนั่นแหละคือไผ่
กันสาธุพร้อมกันค่ะ
นครพิษณุโลกนะท่านเปรมฤดีชาวพุนุษและท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะท่านผู้อำนวยการกองต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญพ่อพ่อแม่แม่ผู้สูงอายุจ๋า ผู้สูงอายุจ๋า ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะต้องดังกว่านี้อีกนิดนึงคือเรื่องที่จะพูดเนี่ยพระก็จะพูดไปหมดแล้ว แล้วจะพูดเรื่องอะไรต่อดีละวันนี้ สวัสดีครับ เราเป็นคนดี อบายมุขเราไม่เกี่ยว ท่านนายกไปวันนี้สวยไม่สวย โอ้โหสวยหรือไม่ โอ้ยอุ้ย มันเป็นได้อย่างนั้นนั่นแหละ สดชื่นแจ่มใสค่ะเนื่องจากจักรีม่วงมาจ้ามือซ้ายแทนกายา เหมือนจะหิวข้าวกลางวันแล้วค่ะท่านนายกตอนนี้ นะฮะมือซ้ายแทนกายา ตอนนี้เอามือซ้ายไว้ตรงอกซ้ายจะยกมือขวาขึ้นมาจ้า มือขวาแทนดวงใจ สองมือรวมพลังอันยิ่งใหญ่ น้อมลงไหว้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองมือรวมพลังอันยิ่งใหญ่ น้อมลงไหว้สวัสดีครับ น่ารักจริงๆน้องเรามาพบกันเธอ และฉันพบกันสวัสดี ปรบมือให้กับนายแบบนางแบบงานให้ผู้สูงอายุ ขอให้เจริญเจริญ เธอจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอ้าตักตักมือตักตักมือสามครั้งแล้วก็หมุนหมุน พูดตามด้วยหมุนหมุน หมุน หมุนหมุนหมุนมือ เดี๋ยวเอามารวมกันนะคะโอ้น่ารักมากเลยช่วยทำด้วยนะเอ้าตักตักมือสามครั้งนะครับเดี๋ยวเอามารวมกันนะจ๊ะเอ้าตักตักมือตักตักมือตักตักมือหมุนหมุนหมุนมือเอ้าตักตักมือตักตักมือตักตักมือหมุนหมุนหมุนมือโอ้มือหมุนหมุนหมุนมือเอ้าตอกตอกมือตอกตอกมือตอกตอกมือหมุนหมุนหมุนมือเยี่ยมมากปรบมือตัวเองหน่อยจ้า ไป เลิก แม่ ปรบมือให้โซนสองหน่อยค่ะ ผู้สูงอายุโซนสามจ้า ลุกขึ้นเลยจ้า โอ้ยยินดีที่รู้จักเพื่อนรักขอร่วม จิต เรารักกันชันนิดรักสนิทเหมือนพี่น้องกันยินดีที่รู้ละนายหน่อยเอ้ยเอ้า ดังๆครับเหมือนพี่น้องกัน ยินดีที่รู้จักเพื่อนรักขอร่วมใจมัน ขอให้ผูกสัมพันธ์เรารักกันให้นานเธอเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยเอ้าทำหน้าทำทำทำเอ้า เอ้า ปรบมือเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยเอ้า เอ้า ปรบ
นี่คือเค้กนะคะ
ค่ะนี่คือ
ไปดูที่บูธกิจกรรมนะคะ
นะคะแล้วก็จะมีการแต่งหน้าคัพเค้กใช่ไหมคะ
มีการทำแซนด์วิชโรล
ค่ะ
แล้วก็จะมีการทำผ้ามัดย้อม
พันบาทขันน้ำทางรองพร้อมโล่รางวัล
แนะนำตัว 16 ปีนะคะส่วนคุณลูกยังสาวสวยนะคะวัย 40 ปีค่ะจากชุมชนเสือทิมส่งเข้าประกวดค่ะ
ญาติแนะนำตัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะเสือพร สิงห์คงเสือสิมส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่ คุณลูกค่ะเชิญจ้ะ
ค่ะนางสาวรัศวรรณสิงห์คงพนาชุมชนเสือทิมส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่โอ้โหนึกว่าดูประกวดมิตรแกแม่ทองพันตอนนี้อายุ61 ปีแล้วนะจ๊ะและคุณลูกพันชรีนะจ๊ะอายุ39 ปีจ้ะ
ค่ะมา
ไปดูเขาแนะนำตัว
หลานชายอีกหนึ่งท่าน แถมนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางผ่องพันธ์โสรศาสตร์ประธานชุมชนวัดหนองบัวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัญชลีสรศาสตร์ เป็นตัวแทนของชุมชนวัดหนองบัวค่ะแล้วก็มีตัวแถมหนึ่งค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวแถมเลยฮะ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะชื่อนางสาวจันเพ็ญอนันตสุขค่ะเป็นตัวแทนของชุมชนประชาอุทิศค่ะ
นะฮะ ขอเสียงประชาอุทิศหน่อยจ้า นี่มาทางนี้แล้วนะ โอ้โหนี่เดิน
จ้างมา
เอาขนาดนี้
โอ้โหดูไม่ออกเลยนะคะไหนคุณย่าคุณหลาน
คุณย่าอายุคุณพระช่วยพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย62 ปี
ค่ะดิฉันชื่อบางออนดีอินนะคะจากตัวแทนชุมชนการเดียวโซนหนึ่งค่ะ
หลานนี่เป็นลูกโอ้โห
ถึงไหมคะ
น้องแพท
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิชารัตน์ดีอินค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
น้องแก้มใสค่ะ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะเรียนเชิญไปให้ชมความงามด้านล่างเลยแม่อันนี้มาในชุดลายดอกนะฮะสวยงาม
ดาและนางสาวปรินาราโพธิจินดาค่ะจากชุมชนมหาจักรพรรดิจ้า เลย
เหมือนเลย
สวัสดีค่ะดิฉันนางชนิสาโพธิจินดาชุมชนมหาจักรพรรดิส่งเข้าประกวดนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาวปริมนาราโพธิจินดาค่ะ ชุมชนมหาจักรพรรดิค่ะ
คุณแม่นิดหนึ่งนะจ๊ะ มา เดินทางมาถึงที่คู่หนึ่งแล้วครับน้องแฮน
ค่ะคู่สุดท้ายหมายเลข8ค่ะ
นงเยาวเรืองนุ้ยนะคะ ชุมชนร่วมใจค่ะ เป็นตัวแทนโซน3ค่ะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิศราเกิดสว่างค่ะ เป็นตัวแทนของชุมชนร่วมใจค่ะ
พอแล้วนะมือพอไหมจ๊ะ
เทศบาลนครพิษณุโลกได้ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ผู้สูงอายุโดยจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่3
คุณพระช่วย
มหาวิทยาลัยวัยที่3
มหาวิทยาลัยวัยที่3เอาใครจะเป็นคนตอบคะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ค่ะก็สำหรับ ให้มีการฝึกอาชีพใช่ไหมคะสำหรับวัยที่3ก็คือสำหรับผู้สูงอายุอ่ะ ในส่วนตัวเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าคนแก่นะคะคนไม่คนแก่เนาะผู้สูงอายุค่ะวัยนี้ค่ะเริ่มที่จะบอกว่าต้องมีการพัฒนาสมองมีการฝึกใช้สมองแล้วก็จริงๆแล้วว่าทักษะที่ท่านมีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือท่านมีแล้วมีอยู่แล้วแต่ว่าแค่ว่าอาจจะหลงลืมไปเพราะฉะนั้นการที่ว่าเราอ่ะได้ทำให้ท่านได้ฟื้นทักษะความสามารถพวกนี้ค่ะจะทำให้สมองของท่านได้เกิดการพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ทำให้ไม่เกิดเป็นโรคสมองฝ่อแล้วก็ทำให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีด้วยค่ะ
พิษณุโลกควรส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้อย่างไร
ได้อย่างไร
มีรายได้อย่างไรค่ะ
คือปัจจุบันนี้ชุมชนวัดหนองบัวนะคะยังไม่มีกลุ่มอะไรเลย ถ้าจะส่งเสริมก็คงจะต้องไป หาผู้ที่สูงอายุที่มีความสามารถมีฝีมือที่ว่าจะทำอะไร แล้วไปต่อยอดได้ ประมาณนี้ค่ะ
เยอะแยะเนาะแล้วก็ส่งเสริมผู้สูงอายุโดยพื้นฐานอยู่แล้ว ก็ต้องจับเอาตรงนั้นให้มันตรงจุดกับของชุมชนของเราเพื่อที่ว่าจะได้หารายได้ให้กับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านค่ะแล้วก็ไม่บางคนว่าไปไหนไม่ได้ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ค่ะบางคนเขาก็มีกิจการของเขาอยู่แล้ว ก็จะพยายามผลักดันช่วยเหลือค่ะ เด่นๆหน่อยก็น้ำพริกป้าแอลอร่อยค่ะ
ไม่ได้ชิม
เทศบาลนครพิษณุโลกควรทำอย่างไรเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เจอคำถามแล้วปวดหัว
รองรับ
ครอบครัวผู้สูงอายุได้นะคะ ก็อยากให้ทางเทศบาลช่วยดูแล แล้วก็มีสวัสดิการดีๆ ให้สำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุก็คือ บางท่านไม่มีผู้ดูแล บางท่านไม่มีผู้ดูแล บางท่านอยู่คนเดียว คืออยากจะให้ทางเทศบาลช่วยดูแลทางด้านนี้ค่ะ
มีบางช่วงก็ใช้ได้นะคะ แต่เด็กสมัยนี้ไม่ชอบให้ตี เขาใช้เหตุผลในการที่จะคุย ใช้เหตุผลในการที่จะกระทำว่าสิ่งนั้นดีหรือว่าสิ่งนั้นไม่สมควร เขาคุยกันได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาทุกวันนี้ก็ใช้เหตุผลในการพูดกันคุยแล้วก็คุยในลักษณะเหมือนเป็นเพื่อน และลูกๆก็จะไว้ใจเรา ค่ะขอบ
แล้วก็ทำให้ ไม่สนใจในการเรียนนะคะ เราควรจำกัดเวลาการเล่นของน้องๆนะคะ เพื่อให้เขาแบบ สนใจ สนใจในแบบในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
ใช่มีประสบค่ะ
เนาะ และคุณแม่เคยเล่นไลน์สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารบ้างไหมไม่รู้เห็นผู้สูงอายุชอบเล่นกัน เนาะโอเคครับนี่คือคำตอบครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าลูกที่อยู่ด้วยเนี่ยปกติแล้วก็เราจะมีการทำกับข้าว ช่วยกันทำกับข้าวกินข้าวร่วมกันนี่ เป็นเรื่องปกติของทางบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามีวันหยุดยาวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
พากันไปเที่ยวแล้วก็ถ้าเทศกาลต่างๆ ลูกที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมาหามากราบพ่อแม่ อย่างเช่นสงกรานต์ที่ผ่านมา ลูกก็มากะ รดน้ำดำหัว แล้วก็กิจกรรมที่เราทำกันทุกวันเลยนะคะ ภายในครอบครัวคือกอดค่ะ เราจะกอดกันทุกวันนะคะ
นี่กอดกันบนเวทีไปเลยค่ะ
โอ้ยนะคุณแม่ก็ยังสาวคุณลูกก็ยังสวยขอบคุณมากครับจากชุมชนมหาจักรพรรดิ
ที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามข้อนี้นะคะ สำหรับประเทศไทยที่เล็งเห็น ผู้สูงอายุนะคะก็ อาจจะเพราะผู้สูงอายุเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และอาจจะมี วุฒิภาวะวัยวุฒิหรือใดๆที่มากกว่าทุกๆคนนะคะ ก็คืออันนี้ก็เห็นด้วยนะคะแล้วทีนี้ก็วันนี้อย่างที่ทางสำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะได้จัดงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็เล็งเห็นในความสำคัญของผู้สูงอายุก็ เพราะฉะนั้นก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้มีช่วงวัยหรืออะไรที่มันแตกต่าง ก็อยากจะให้ทุกๆวัยมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะ ก็อยากจะให้มีการปรับจูนเพื่อที่จะให้อยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ เพราะความสุขเริ่มต้นจากครอบครัวก็จะทำให้อยู่ทุกที่มีความสุขได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อลายก็แบบนั้นเสื้อม่วงแฟนใครก็รักได้มา จ้า เอาปรบมือเอาขอบคุณท่านนายกเป็นผู้ดีนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหาร แม่กุหลาบบานเย็นสวยเด่นและเขาพากันมา พอมาถึงน้อง ถ้าแลที่รักไม่ใช่มาถ้าแลที่รักไม่ใช่มาเป็นเวทนาทรไม่ดี ชาชาผ่ายาดมที่โปรดนั้นลงอยู่ในดงมาสิขยับเข้าไปใกล้เอาอะไรเข้าไปชิด ดวงใจฉันไม่รักสักนิดดวงใจฉันไม่รักสักนิดอย่ามาสะกิดนิดหน่อยเป็นไร ชาชา ไม่ได้หรอกคุณขาเสียเวลาอย่ามาสิ
นะคะเราจะประกาศตามความรู้สึก เราไม่เรียงตามผลคะแนนนะคะ คู่แรกนะคะได้รับรางวัลชมเชยได้แก่หมายเลข
เอ๊ะ เธออย่าตื่นเต้นมากนะคนแก่เขาจะ
นี่ขออีกทีขออีกทีได้ไหมคะ หมายเลข 1ค่ะนางศิวพรสิงห์คงค่ะและนางสาวรักษวรรณสิงห์คงธนาถค่ะแม่ลูกจากชุมชนเสือพิมพ์ค่ะ
แม่
ค่ะ
โลกนี้นอกจากใช้การกลางแดดกลางฝนแล้วเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวก็ได้แม่เอาเป็นไม้เท้าก็ได้นะ นี่นะจ๊ะ เอาปรบมือหน่อยสิจ๊ะ
หมายเลข 6ค่ะนางสมควรงามพักและนางสาวกิ่งการบารมีคู่แม่ลูกจากชุมชนพิชัยสงคราม
สังคมผู้สูงอายุตอบคำถามได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
รับไปแล้ว500 บาทนะจ๊ะ แน่นอนในซองนี้ไม่ใช่ซองกฐินซองพระป่านะแม่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจำได้ลูกสาวเป็นคนตอบได้ดีมาก นะฮะเก่งๆ
ชุมชนประชาอุทิศค่ะ
ยินดีด้วยค่ะดี นะครับอันนี้บอกเลยว่าเทศบาลจัดงานนี้เป็นอย่างไรคำตอบจากคุณลูกก็ชื่นอกชื่นใจ นะฮะ มีชมเชยทั้งสามคู่ยินดีด้วยค่ะ นี่นะเงินสด 1,500 บาทขันน้ำพันรองและโล่รางวัล
รองณัฐรัตน์ ชมพูนทนะคะมีการมอบรางวัลชมเชยและขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านดร.เปรมฤดี ชามพูนทนะคะในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด หมายเลข 2ค่ะคุณพงษ์พงษ์สารสารและคุณอัญชลีสารสารคุณแม่ลูกจากชุมชนหนองบัว
โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกินแหม นะฮะ ใส่สายสะพายมาเหมือนจะได้ ที่สามฮะง่ายๆคือที่สามนั่นเองเราจะได้เริ่มอันดับสองนะฮะตอนนี้เจ๊ใส่มาตื่นเต้นแล้วตอนนี้ รองชนะเลิศอันดับสองแม่สาวลูกสวยประจำปี 2567 นะครับโครงการเชิดชูผู้สูงวัยสานสัมพันธ์สายใยครอบครัวสายสะพายแล้วมอบโล่พร้อมเงินรางวัล 1,500 บาท สวยงามอย่างนี้ตบมือสิครับรออะไร ได้แก่
ขอเสียงเร็วเสียงอะไรเสียงอะไร หมายเลขอะไรคะ ขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลชนะเลิศในการประกวดในครั้งนี้ได้แก่ หมายเลข 4ค่ะ คุณแม่บังออนดีอิน
จะได้ รับสายสะพายนะครับเงินสด 3,000 บาทขันน้ำพันรองและโล่รางวัลนะคะ นี่นะคะโอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะจากชุมชน ตาเดี่ยวนะคะเป็นคู่ย่าหลานนะคะอันนี้ก็สั่งสอนและอบรมนะให้ครอบครัวรู้จักสัมมาคารวะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดีแสดงความยินดีด้วย
ยินดีแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะและรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะก็ได้แก่หมายเลข7นะคะคุณ
นี่นะฮะกิจกรรมดีๆนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับในปีนี้ทั้งหมด7 คู่ด้วยกัน
ชื่นอกชื่นใจเนาะ
นะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะปีหน้านะคะเตรียมไว้เลยนะคะคือกิจกรรมดีๆแบบนี้เราต้องจัดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะคะ
สนุกไหมครับ สนุกไหมจ๊ะ จัดมีปีหน้าจัดแบบนี้ไหมจ๊ะ เอ้ยน่ารักจริงๆนะฮะ ยินดีกับทุกคู่ที่ได้รับรางวัลและผู้เข้าคุณแม่สาวลูกสวยก็คงจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลกครับที่ได้จัด กีฬาเป็นยาวิเศษ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะ smart walk การออกกำลัง
ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เปตองคู่ชายนะคะพลโทวีวิ่ง400 เมตรหญิงเมตรชายอายุ60 ปีเลิศนะคะตะกร้อวงเล็กชายนะคะและ
ค่ะ
ค่ะสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกเขตที่ 3 ท่านจิรพงษ์ลิ้มรสค่ะ
เปรมฤดีชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกประธานที่เคารพ ผมสิบเอกนครไทยยวนแหวปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกดร.เปรมฤดีชามพูนท ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสามวัยสายใยรักแห่งครอบครัวในวันนี้ของสังคม จึงกำหนดจัดการอบรมให้ความรู้เรื่องฆราวาสธรรมสี่หลักธรรมของครอบครัวการอบรมสร้างเสริมสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ไม่ลืมไม่ล้มไม่ซึมเศร้ากินข้าวอร่อย สิทธิการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐและกิจกรรมการเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว ครอบครัวสามวัยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสามวัยสายใยรักแห่งครอบครัวในวันนี้และนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพบปะกับทุกท่าน ครอบครัวถือเป็นสถาบันหลักทางสังคม ที่มีความสำคัญยิ่งเพราะมีบทบาทในการอบรมเลี้ยงดูส่งต่อถ่ายทอดวัฒนธรรมและค่านิยมจากรุ่นสู่รุ่นแต่จะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ของสถาบันครอบครัวจึงจัดทำโครงการสามวัยสายใยรักแห่งครอบครัวขึ้น เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมทางสังคมร่วมกัน
ไม่ต้องห่วงนะคะ
เหมือนจะมีนะคะ
ท่านนะคะ สัญจะเนเมวะ
สัญจะเนเมวะ
โรโค
โรโค
โสโก
โสโกโส
เอเต
เอเต
ตลอดกาล
ชุ่มฉ่ำตลอดกาล
ทุกโศก
ทุกโศก
โลกภัยพาน
โรคภัยพาน
อันตรธาน
อันตรธาน
เป็น
ขอดนตรีด้วยค่ะ หลังจากส่งน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารก็จะขอพรนะคะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุของพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะ เราก็มาร่วมกันนะคะอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะเทศกาลสงกรานต์ของเราเอาไว้นะคะ
ค่ะ
เพื่อให้สืบต่อถึงลูกหลานนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะคะท่านเป็นประธานกรรมการการจัดงานนี้ด้วยรวมไปถึงท่านเป็นประธานในพิธีวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ท่านจะนำรดน้ำผู้สูงอายุทุกท่านใน
ทุกท่านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และนอกจากนี้นะคะเราก็มีของที่ระลึกมอบให้กับผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีทุกท่านด้วยนะคะ
ใครที่มีคูปองนะคะสีส้มนะคะอยู่ในมือนะคะ
คูปอง สีส้ม
ก็อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ส่งให้คณะผู้บริหารด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าท่านน่ะอายุ 60 ปีแล้วบางคนหน้าตาไม่ถึงนะน้องแพรว
ใช่ บางคนแบบ
ถ้าเกิดไม่มีคูปองมายืนยันนี่เราจะไม่เชื่อเลยนะคะ
ค่ะก็ต้องใช่ค่ะ
นะคะ ก็มาสร้างสีสันให้กับเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นครพิษณุโลกจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรของเราวันนี้นะคะพี่จักรีเนาะที่มาร่วมให้เสียงหัวเราะสร้างสีสันให้กับพวกเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะที่วันนี้มาให้บริการแล้วก็ห้องน้ำสาธารณะต่างๆ
ค่ะ ค่ะ สร้างสีสันใช่ ค่ะ ค่ะ ต่างๆที่มาให้ความรู้
สาธารณสุขนะคะกับการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้ความร่วมมือกับกอง
ใช่แล้วค่ะ